สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ใช่ไหมครับ ก็จะมีวิชาภาษาไทยนะครับ สำหรับวิชาภาษาไทยวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าเด็กๆจะได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ อ่า และบทเรียนในวันนี้นะครับ ก็คือเราจะเรียนเกี่ยวกับแผนภาพโครงเรื่องนั่นเองครับ อ่า เด็กๆรู้จักหรือเปล่าครับว่าแผนภาพโครงเรื่องคืออะไร อ่า เด็กๆอาจจะเคยได้เรียนตอนป สี่ มาแล้วนะครับ แผนภาพโครงเรื่องนะครับก็คือ การเขียนครับเพื่อแสดงให้เห็นโครงเรื่องโดยรวมทั้งเรื่องทำให้จับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ อ่า แผนภาพโครงเรื่องนะครับก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะเห็นถึงใจความสำคัญของนิทานหรือว่า อ่า เรื่องเล่าเรื่องนั้นๆได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองครับ อ่า ซึ่งแผนภาพโครงเรื่องเองนะครับก็มีองค์ประกอบทั้งหมด อ่า ห้าส่วนนะครับ ก็คือจะมีตัวละคร สถานที่ เวลา เหตุการณ์ ซึ่งเหตุการณ์แต่ละเรื่องเนี่ยก็อาจจะมีจำนวนมากน้อยไม่เท่ากันนะครับ บางเรื่องอาจจะมีแค่เหตุการณ์เดียว หรือนิทานบางเรื่องเนี่ยก็อาจจะมีหลายเหตุการณ์ก็ได้ครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ข้อคิดที่ได้นั่นเองครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมครับ แผนภาพโครงเรื่องเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างแผนภาพโครงเรื่องนะครับ จากนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่านั่นเองครับ อ่า นิทานเรื่องนี้นะครับก็เขียนว่า ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีกระต่ายน้อยตัวหนึ่ง วิ่งเล่นอยู่ในป่าอย่างสบายใจ มันชอบดูถูกสัตว์อื่นว่าเชื่องช้า ไม่คล่องแคล่วว่องไวเหมือนกับตัวมัน จนมันหลงตัวเองว่าไม่มีใครกล้าวิ่งชนะตนได้อย่างแน่นอน วันหนึ่ง กระต่ายเห็นเต่าคลานต้วมเตี้ยม กระต่ายจึงหัวเราะเยาะเย้ยว่า มัวแต่คลานต้วมเตี้ยมอยู่ แบบนี้เมื่อไหร่ล่ะ เมื่อไหร่ถึงล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เต่ารู้สึกไม่พอใจที่กระต่ายพูดจาแบบนั้นใส่ตน จึงพูดขึ้นว่า เจ้ากระต่ายหลงตัวเองอย่างเจ้า ไม่เห็นว่าไม่เห็นว่าจะเก่งตรงไหน ดีแต่โม้ไปวันๆ กระต่ายผู้ทะนงตนในตนเอง เห็นเต่าพูดจาอย่างนั้น จึงท้าวิ่งแข่งกับเต่า เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้น กระต่ายวิ่งด้วยความเร็วสุดฝีเท้านำเต่าไปก่อน พอถึงกลางทางหันกลับไปมองข้างหลัง ไม่เห็นแม้แต่เงาของ อ่า ของเต่านะครับ เจ้ากระต่ายเนี่ยก็เลยนั่งพักอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ข้างทางจนเผลอหลับไป ส่วนเจ้าเต่านะครับก็ยังคลานต้วมเตี้ยมอย่างไม่ย่อท้อ เจ้ากระต่ายครับสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกที ก็พบว่าเจ้าเต่านะครับกำลังจะถึงเส้นชัยแล้ว มันจึงวิ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว เพื่อหวังจะไล่ให้ทัน แต่มันก็สายเกินไปเสียแล้วครับ เพราะเต่าเนี่ยสามารถเอาชนะกระต่ายในการวิ่งแข่งครั้งนี้ได้นั่นเองครับ อ่า อันนี้ก็เป็นเนื้อหาเรื่องกระต่ายกับเต่านั่นเองครับ ซึ่งก็เป็นนิทานที่เด็กๆหลายคนเนี่ยรู้จักกันเป็นอย่างดีใช่ไหมครับ อ่า เมื่อมาทำเป็นแผนภาพโครงเรื่องแล้วนะครับ ก็จะได้ว่า ตัวละครครับมีกระต่ายกับเต่า สถานที่นะครับก็คือป่าใหญ่ เวลานะครับก็คือวันหนึ่งครับ เหตุการณ์นะครับ ในเรื่องนี้จะแบ่งเป็นสองเหตุการณ์นะครับ ก็คือเหตุการณ์แรก กระต่ายทักท้าเต่าวิ่งแข่ง แล้วเต่าก็รับคำท้า แล้วก็กระต่ายวิ่งนำเต่าครับ จนชะล่าใจแล้วก็ไปนอนหลับ ทำให้เต่าเนี่ยวิ่งเข้าเส้นชัยก่อนนั่นเองครับ แล้วข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะครับ นั่นก็คือเมื่อพยายามความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น แล้วก็ในส่วนของกระต่ายนะครับ นั่นก็คือความประมาทจะทำให้ล้มเหลวนั่นเองครับ ตอนนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับแผนภาพโครงเรื่องไปแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปทำใบกิจกรรมกันเลยครับ สำหรับใบกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือเป็นใบกิจกรรมเรื่องแผนภาพโครงเรื่องครับ คุณครูก็จะให้นิทานมานะครับ นั่นก็คือเรื่องนกกระสากับหมาจิ้งจอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิทานเรื่องนกกระสากับหมาจิ้งจอกนะครับ ถ้าเด็กๆคนไหนจดใส่สมุดนะครับ ก็ไม่ต้องจดนิทานเรื่องนี้ลงไปนะครับ เขียนแค่คำตอบลงไปก็พอครับ เมื่อเด็กๆอ่านนิทานเรื่องนกกระสากับหมาจิ้งจอกแล้วใช่ไหมครับ เด็กๆก็มาทำใบกิจกรรมตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีให้เติมนะครับ นั่นก็คือตัวละครสถานที่เวลาเหตุการณ์นะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมดสองเหตุการณ์ แล้วก็ข้อคิดที่ได้นั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นใบกิจกรรมในเช้าวันจันทร์นี้นะครับอ่าซึ่งก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คุณครูก็คิดว่าเด็กๆเนี่ยจะได้เต็มกันทุกคนเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ วิชาภาษาไทยก็จบลงเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ